สมฐานะสุดๆ หลุดราคา iPhone 14 Series ในบ้านเรา รุ่นเริ่มต้นคาดมีราคาสูงถึง สามหมื่นสามพัน บาท และรุ่นท็อปสุดมีราคาสูงถึง เจ็ดหมื่นเก้าร้อย บาท เห็นราคาแล้วอยากจะร้องไห้จริงๆครับ รอบนี้อาจจะต้องขายไตมาซื้อก็เป็นไปได้นะทุกคน ล่าสุดมีการเปิดเผยราคา iPhone 14 Series ทั้ง สี่ รุ่นครับ คาดว่าในรอบนี้ครับเราอาจจะต้องขายไตกันจริงๆ เพราะว่าในรุ่นเริ่มต้นอย่าง iPhone 14 เนี่ยตามราคาที่หลุดมาอาจจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนในรุ่น iPhone 14 Max คาดว่าในรุ่นเริ่มต้นจะมีราคาเปิดตัว สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท iPhone 14 Pro คาดว่าในรุ่นเริ่มต้นจะมีราคาเปิดตัว สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท และในรุ่น iPhone 14 Pro Max คาดว่าจะมีราคาสูงถึง ห้าหมื่นเก้าร้อย บาท และในรุ่นท็อปสุดอย่าง iPhone 14 Pro Max ในรุ่น หนึ่ง เทราไบต์ คาดว่าจะมีราคาวางจำหน่ายสูงถึง เจ็ดหมื่นเก้าร้อย บาทเลยทีเดียว เห็นราคาแล้วรอบนี้เราคงจะต้องขายไตกันแบบจริงๆจังๆแล้วครับทุกคน นี่คือราคาที่คาดการไว้เฉยๆนะ ยังไม่ใช่ราคาที่หลุดออกมาอย่างเป็นทางการของทาง Apple นะครับ ยังไงเราคงจะต้องรอลุ้นกันนะครับว่า iPhone 14 Series เนี่ยจะเตรียมเปิดตัวในเดือนไหน แต่ผมคิดว่าอีกไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับ เราก็คงจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่ค่อยๆหลุดออกมา ยังไงเราก็คงจะต้องรอติดตามกันนะจ๊ะ